สวัสดีครับ RAYONG KOI FISH FARM ครับ ทำคลิปดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆชมกันนะครับ เพลทวัดไซส์มาตรฐานนะครับ จะมี สอง ขนาดนะครับ ตัวซ้ายมือครับ หกสิบห้าเซนติเมตร ส่วนตัวขวามือนะครับ เก้าสิบเซนติเมตร ผลิตจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับ เนื้อพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ความคมชัดของ สเกลวัดไซส์นะครับ มีมาตรฐานเทียบเท่ากับ มาตรฐานของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเป็น master ในการผลิตปลาคาร์ฟนะครับ สเกล มีความแม่นยำสูงในการวัดไซส์ปลานะครับ ทั้งขนาด หกสิบห้า เซนติเมตรนะครับ และขนาด เก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ เพื่อนๆจะมีความแม่นยำในการทราบ พัฒนาการของปลาของเพื่อนๆนะครับ ว่าปลาเราขยับไซส์ไปขนาดไหนแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เลี้ยงทั่วไปที่บ้านนะครับ หรือสายประกวดปลานะครับ ก็จะได้ความแม่นยำนะครับ เมื่อท่านจะส่งปลาประกวด ความผิดพลาดก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ เซนครึ่งเซนก็ถือว่าถูกปัดตกนะครับสำหรับเกินไซส์นะครับ สามชิ้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะครับ ผมจะทำการส่งไปวันนี้ส่งไปที่โคราชหนึ่งชิ้นนะครับ พานทองหนึ่งชิ้น แล้วก็ ศรีราชาหนึ่งชิ้นนะครับ ทางไกลเนี่ยเราจะทำการแพ็คใส่ กล่องนะครับ บรรจุเรียบร้อยนะครับ มีการกระแทกให้เรียบร้อย ส่วนทางใกล้เนี่ยชลบุรีศรีราชาผมวิ่งส่งให้เองเนี่ยสบายใจได้นะครับนำขึ้นรถได้เลยครับ สเกลวัดไซส์คุณภาพดีครับจากระยองโค่ยครับ เทียบเท่ามาตรฐานของโลกนะครับ ระยองโค่ยครับ ขอบคุณครับ